สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้เนาะ เริ่ม เจ็ดเหรียญเลยนะคะไพ่แห่งความอดทนและความพยายามนะตัวเนี้ย มรรคผลอะไรก็ตามที่เราลงทุนเอาไว้มันจะส่งผลที่ดีกับเรานะคะในอนาคต บางส่วนได้แล้วนะอืมบางส่วนได้แล้วนะ ได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการต่อยอดใดๆก็ตามนะต้องมีการคิดวางแผนให้ดีซะก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะเรื่องของการงานต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมาจัดการทุกอย่างได้ดีก็ได้ไพ่ควีนด้วยนะคะมันอาจจะเป็นช่วงนึงที่คุณรู้สึกมีความสุขนะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้นะอาจจะมีเพจแผนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีนะไม่ใช่ว่าจะจะแบบ ตรงเป้าทุกอันนะคะแต่มันก็จะมีบางที่มันพลาดเป้าแต่ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นว่าในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งเลยสำหรับชาวราศีธนูนะคะที่แบบ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเขาได้ไพ่ The Wheel ไปด้วยโอ้โหนะคะ เอาเป็นว่านะ เรื่องการงานการเงินถือว่าดีมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอุปสรรคปัญหามีบ้างแต่สามารถแก้ไขได้นะคะแล้ววิธีการแก้ไขของคุณเนี่ยตรงเป้าตรงประเด็นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงหนึ่งที่คุณจะรู้สึกพราวและภูมิใจในตัวเองมากคุณจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆมาด้วยนะเนี่ยได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่สำคัญคือมีการแบบมีคนคอย support ด้วยนะคนที่คุณคาดไม่ถึงอ่ะคนที่คุณคิดไม่ถึงว่าเขาจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ได้ร่วมงานกับคนเก่าๆนะคนได้ไพ่หกถ้วยมาด้วยนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้มีโอกาสที่พบปะเพื่อนเก่าอาจจะได้มาร่วมทุนลงลงหุ้นหรือทำอะไรด้วยกันนะคะเนี่ยกับคนเก่าๆมีโอกาสที่จะเจอมีโอกาสที่แบบ ผลประโยชน์ลงตัวอ่าเนี่ยนะคะคุยงานกันดีลกันเนี่ยผลประโยชน์ ลงตัวอาจจะอย่างที่บอกนะมีการร่วมร่วมหุ้นทำธุรกิจมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีโดยรวมนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่มันแบบการปัญหาอะไรที่มันเคยคาราคาซังอะไรก็ตามที่แบบโอ้โหไม่ลงตัวกันสักทีไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่โดนอะไรอย่างนี้นะคะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นด้วยนะคะนั่นคืออะไรเพราะว่า แผนงานที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยที่มันแบบคาราคาซังมานานนะคะคุณจะเจอ วิธีในการแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้ตัวเนี้ย ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอุปสรรคมันจะผ่านไปได้สะดวกโยทินอยากจะทำอะไรก็ดีงามไปหมดอ่าโอ้โห คือมันเหมือนกับลักษณะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีธนูนะเออเอาดีๆนะคะเป็นช่วงที่ดีเลยนะคะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวอะอย่างที่บอกเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเก็บเกี่ยวผลอ่าผลประโยชน์อะไรก็ตามที่คุณได้โอ้โห ทำมาตั้งนานแล้วนะคะอะไรที่ติดขัดมันก็จะแก้ไขได้มันเหมือนกับโฟลว์ไปได้ดีทุกอย่างไปได้ปุ๊บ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  ดีงามเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันก็ ไม่ไกลอะนะคะตรงนี้นะคะความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลแล้วมันความสำเร็จที่คงทนถาวรด้วยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ย มันอาจจะมาถึงมีอีเวนต์พิเศษนะสำหรับชาวราศีธนูบางท่านอาจจะได้รับของขวัญของกำนัลอะไรที่แบบที่เราคาดไม่ถึง ได้ด้วยจากคนที่เราคิดไม่ถึงเพราะฉะนั้นไอ้คนที่คิดไม่ถึงเนี่ยอย่างที่บอกเป็นคนที่แบบ นะอาจจะเป็นกิ๊กเราอาจจะเป็นแฟนเราอาจจะเป็นเพื่อนเราเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคนคนนี้นะ แต่คือใจหนึ่งเอาเรื่องนี้เอาใจหนึ่ง <laughs> รู้สึกไงว่าเป็นคนที่แบบคุณก็คิดถึงเขาแหละอ่ะพุ่งตรงนั้นนะลักษณะไพ่เนี่ยคือเป็นคนที่เราคิดถึงเขาด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะได้เจอไอ้คนที่เราคิดถึงนี่แหละอืมจะได้มาเจอแล้วมันมันถึงมัน ไอ้ช่วงชีวิตเนี่ยไพ่ตัวเนี้ยเนี่ยให้ความรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบเอ่อ มีความรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยอ่ะคือทุกต้องเข้าใจก่อนนะว่าการที่เราจะไปเจอเพื่อนเก่าเจอแฟนเก่าเจอใครก็ได้ที่เคยเจอมาในชีวิตเราสมัยว่าเด็กเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรามีความภาคภูมิใจมากขึ้นเรามีเหมือนกับแบบ เราสามารถที่จะแบบแสดงศักยภาพของตัวเองให้คนคนเหล่านี้ยอมรับ มากขึ้นอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นซึ่งรวมไปถึงใครก็ตามที่เคยแบบมองเราในแง่นึงเขาอาจจะมีมุมมองกับเรามันก็จะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยว่า เออสวยขึ้นนะดูมีความมั่นใจขึ้นนะหรือแบบดูหล่อขึ้นนะดูแบบดูภูมิฐานมากขึ้นนึกออกไหมคะคือชีวิตเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไงพอมันเปลี่ยนไปไปในทิศทางที่มันก็จะได้รับความชื่นชมจากคนอื่นอ่าได้รับความเคารพ นับถือ จากคนอื่นด้วยได้รับเสียงชมเชยจากคนอื่นด้วยซึ่งอันนี้มันก็เกิดขึ้นจะมาจากความพยายามของเรานึกออกไหมคะ การแสดงศักยภาพซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าความสำเร็จกว่าที่คุณจะได้มานี่มันไม่ง่ายนะอีไพ่เนี่ยถึงจะบอกในเรื่องความสำเร็จที่ดีก็จริงนะแต่ว่าเป็นความสำเร็จต้องใช้เวลาเอ่อต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะยาวนานกว่าจะได้ผลมาถึงวันนี้นะมันเป็นการบอกให้ลูกให้เราได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเราอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเราสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นมาเพราะในเรื่องการงานคือโดดเด่นแน่นอนนะงานของคุณอ่ะพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆรู้จักวิธีในการรับมือในการแก้ปัญหามากเรื่อยๆรู้จักที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองคือคุณต้องเข้าใจนะคนเรานั้นไม่มีอะไรที่แบบสำเร็จมาได้โดยที่แบบโอ้โห ง่ายดายขนาดนั้นนึกออกไหมกว่าเราจะสำเร็จได้ไอ้ไอ้ไพ่วันนี้ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่บอกเรื่องของการแก้ปัญหานะ เป็นวิธีการหรือมุมมองในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่ แก้ปัญหาได้ดีมาแต่ก่อนเก่าแล้วเออคือเป็นคนรู้จักหาทางออกที่ดีอ่ะเออนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็ส่งผลให้กับตัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะมันเหมือนเป็นวัฏจักรอ่ะคุณได้ไพ่เดอะวิวคือเป็นคุณเป็นโชคดีด้วยนะเอาดีๆนะคือมีมีโชคเข้ามาช่วยด้วยแหละนะมันก็จะทำให้ งานของเรามันก็คือหน้าที่การงานมันก็รุ่งโรจน์ความสำเร็จมันก็ได้มาแบบโอ้แต่แต่ไม่อยากใช้คำว่าง่ายนะคือไม่อยากใช้คำว่าง่ายอย่างที่บอกว่าคือไอ้สองตัวนี้มันเป็น คือการการที่คนเราจะแก้ไขปัญหาอะไรได้บางอย่างมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองด้วยมาตลอดรู้จักปรับเปลี่ยนมาตลอดรู้จักพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆไพ่ตัวนี้มันก็จะช่วยส่งเสริมเราให้มันให้ได้มาเจอกับอะไรที่มันดีๆกับชีวิตอะนึกออกปะได้รับความนับถือนับหน้าถือตาอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยไม่ห่วงนะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแบบโชคดีเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรสิ่งที่สำคัญก็คือคุณคิดอยากจะทำอะไรอยากจะริเริ่มทำอะไรอยากจะลองทำอะไรตรงนี้นะคะ ทำ ทำไปเลยนะคะบางคนนี่ก็อาจจะไปขุดเอาโปรเจกต์สมัยก่อนๆเก่าๆที่แบบทำไม่สำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะได้ลงมือทำก็ได้คือต้องเข้าใจนะคะว่าอะไรไอเดียบางอย่างที่เราเคยคิดเอาไว้เนี่ยแต่ก่อนมันอาจจะทำไม่ได้ด้วยด้วยการที่มันมีข้อจำกัดอะไรหลายอย่างที่เราทำไม่ได้อาจจะไม่มีเงินทุนอาจจะยังไม่มีองค์ความรู้อาจจะยังไม่มีตลาดอาจจะยังไม่มีคนช่วยนึกออกไหมคะอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถทำได้ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยทำได้แล้วนะคะทำได้แล้วคุณมีศักยภาพศักยภาพมากพอที่จะลงมือทำได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ปัดฝุ่นน่ะเออปัดฝุ่นโปรเจกต์เก่าๆไอเดียเก่าๆอะไรพวกนี้นะคะเอามาลงมือทำในช่วงนี้นะคะมันจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะซึ่งรวมไปถึงคนที่กำลังมองหางานใหม่ก็เช่นเดียวกันนะคนที่กำลังมองหางานใหม่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมันไม่มีโอกาสได้นะจริงๆแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แต่เราอยากจะเน้นหนักไปในทางที่แบบว่าทำอะไรด้วย สร้างอะไรขึ้นมาด้วยตัวเองเนี้ยนะคะคือลงทุนทำด้วยตัวเองเนี้ยมันจะส่งผลเร็วกว่านะคะดีกว่าเออก็จะเป็นลักษณะนั้น คือถ้าใครที่แบบเพิ่งจะเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยการศึกษาหาความรู้การทดลองทำการลองผิดลองถูกเนี่ยจะส่งผลนะให้กับคุณประสบความสำเร็จในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากจะ คือถ้าถ้าจะถ้าเป็นส่วนตัวนะคืออยากจะชี้ให้ชี้ไปในทิศทางที่ว่าให้ลงทุนทำด้วยตัวเองอ่ะอันเนี้ยนะคะจะดีนะคะทดลองทำด้วยตัวเองนะคะนั่นแปลว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะมีคนคอย support บางคนก็คือมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเอามาลงทุนได้ลงทุนทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆพวกนี้ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ ในอนาคตได้คือไพ่โชคดีมันอยู่ตรงนี้ไงคุณเข้าใจไหมไพ่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีอ่ะเออไพ่อย่างนี้นะคะก็คืออยากจะส่งเสริมมากกว่านะอืมส่งเสริมให้ทำทำด้วยตัวเองนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็ คือจริงๆถามว่ามันจะมีอะไรเยอะกว่านี้ไหมจริงๆ <laughs> คือลักษณะของไพ่อ่ะคือการเปลี่ยนแปลงของคุณอ่ะมันกำลังจะ คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าคำว่ารวดเร็วเนี่ยสำหรับบางคนคือมันก็จะทั้งมีข่าวดีมีทั้งอยากจะได้ลองทำคือมันเหมือนกับเป็นการ ชี้ไปในทิศทางที่ว่าให้เราได้ลงมือทำดีกว่านะคะให้เราลงมือทำคือคุณจะทำอะไรก็ได้นะคะในช่วงนี้นะทำอะไรก็ได้คือมันมีคือเขาเรียกคือมันมีทั้งจะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support มีคนคอยที่แบบ อะไรให้คุณเยอะแล้วคุณก็มีฐานที่ดีด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคือ มันเหมือนกับ ส่งผลอะเออมันมีแรงส่งแรงหนุนให้กับเรานะเอาดีๆนะเพราะฉะนั้นคืออยากทำอะไรก็ทำค่ะไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากคือถ้าเวลาที่เรามีไอเดียอะไรที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าคือบางคนอ่ะมันยักยักยื้อยักยักอ่ะบางคนก็จะมีความรู้สึกแบบกังวลความคือแน่นอนมันมีความกังวลความวิตกกังวลมันมีอยู่แล้วมันมีความไม่แน่นอนไม่มีเนี่ยไพ่เนี่ยบอกเลยคือมันมีความไม่แน่นอนอยู่แล้วแต่นึกออกไหมไอ้ความไม่แน่นอนจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากความ ความที่เราไม่รู้อ่ะความที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราขาดอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ มันขาดความมั่นใจแหละเอาทุกพูดตรงนะ <laughs> คือคุณขาดความมั่นใจอ่ะแต่จริงๆคุณมีศักยภาพมากพอที่จะลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะเอาดีๆเพราะฉะนั้นคืออยากทำอะไรก็ทำนะคะ ให้ลงมือทำซะก่อนผิดเป็นครูจำเอาไว้นะคะไม่มีใครที่แบบโอ้มึงจะ แป๊บๆแล้วมึงจะสำเร็จเลยมันคือมันก็คือความโชคดีอะแต่อันเนี้ยโชคมันก็มาหาคุณแล้วไงนึกออกไหมความโชคดีก็มาหาแล้วใดๆเลยนะคะความพร้อมมันก็มีอยู่แล้วศักยภาพอยู่แล้วเพราะก็เหลือแต่เหลือแต่ว่าลงมือทำไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรให้มันมากนัก ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือความเด็ดขาดแล้วก็การกล้าตัดสินใจเอ่อความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นน่ะที่เราขาดไปอะนะคะ <laughs> ที่เราไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตรงนี้ก็คือความสำเร็จมันไม่หนีไปไหนหรอกนะก็เป็นกำลังใจนะให้สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับชาวราศีธนูไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ